ภารกิจของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นั่นก็คือการพยายามที่จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในขณะเดียวกันนะคะก็เป็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับภาคธุรกิจ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน ดังนั้นประเทศจะก้าวไปได้อย่างยั่งยืนนะคะด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเองนะคะก็เป็นตัวเลขจากสพช.เช่นกันนะคะว่ายังมีตัวเลขอยู่พอสมควรในหน่วยที่หลายพันที่เสียชีวิตนะคะในการที่อาจจะเข้าไปไม่ถึงผู้ที่ได้รับความเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะเกิดในกรณีต่างๆซึ่งมีหลากหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าความท้าทายเหล่านี้ระยะเวลาการเข้าถึงผู้ป่วยความพร้อมของอุปกรณ์แล้วก็ภูมิสังคมอื่นๆซึ่งอาจจะรวมถึงการจราจรหรือแม้แต่สภาพที่ไม่มีการติดต่อสื่อสารด้วยซึ่งในวันนี้ค่ะเป็นโจทย์ที่สำคัญที่เราจะช่วยกันร่วมมือให้มีการแก้ไขโดยการเร่งนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามานะคะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างศักยภาพและก็ประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขนะคะและขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันขับเคลื่อนโครงการนี้ขอย้ำว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยdepaนะคะซึ่งเป็นองค์กรที่มี คุณภาพมาตรฐานขีดความสามารถสูงพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อให้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นพลังในการดูแลชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม